งั้นศัตรูเบอร์หนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถเจริญปัญญาได้คือการลืมตัวเอง มีกายลืมกายมีใจลืมใจ เมื่อมีกายลืมกายแล้วมันจะไปเห็นความจริงของร่างกายได้ยังไงมันลืมร่างกายไปแล้ว เมื่อมีจิตใจก็ลืมจิตใจนะเมื่อแต่เพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายแล้วมันจะไปรู้ความจริงของจิตใจได้ยังไงมันลืมไปซะแล้วนะ งั้นเราต้องมาฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว เคยได้ยินไหมคำว่าจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวคำนี้ดีมากเลยนะคนโบราณตั้งศัพท์ตัวนี้ไว้ดี คำว่าจิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยคือสภาวะที่จิตใจมีสัมมาสมาธินั่นเอง สมาธิที่พวกเราส่วนใหญ่นักปฏิบัติฝึกเนี่ยหลวงพ่อฟันธงเลยนะคือมิจฉาสมาธินะ ส่วนใหญ่ฝึกไปแล้วโมหะครอบขาดสติหรือไม่ก็เคลิ้มมีความสุขหรือไม่ก็เครียดมีโทสะนะนั้นเป็นมิจฉาสมาธินักปฏิบัติเกือบร้อยละร้อยที่ทำสมาธิทำไม่ถูกหรอก หลวงพ่อตั้งแต่เด็กอายุเจ็ดขวบมาหัดนั่งสมาธิเรียนกับท่านพ่อลี ช่วงแรกๆก็เป็นแต่มิจฉาสมาธินะนั่งแล้วก็ใส่ใจทีแรกก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสองเงี้ย ต่อมาพอจิตสงบนะการนับมันหายไป พอการนับหายไปแล้วก็ต่อไปสงบมากขึ้นนะพุทโธหายไป พอสงบมากขึ้นลมหายใจหายไปกลายเป็นแสงสว่าง พอเป็นแสงสว่างแล้วทีนี้สติปัญญาไม่ทันแล้วนะตามแสงออกไปเที่ยวไปดูสวรรค์นรกไม่ไปนะเพราะกลัวผี ไปดูโน่นดูนี่ออกไปเที่ยว เนี่ยมิจฉาสมาธิออกไปรู้สิ่งภายนอกไม่ได้รู้กายรู้ใจของตัวเอง จนวันหนึ่งเนี่ยนึกขึ้นได้ถ้าออกไปข้างนอกแล้วไปเจอผีจะทำไงนะ เราไม่รู้จะสู้กับผีได้ไงตอนเด็กๆกลัวผีมากเลย งั้นเลยพยายามนั่งสมาธินะไม่ให้จิตเคลิ้ม นั่งให้มีสติไม่รู้หรอกว่านี่คือการฝึกให้เกิดสมาธิที่ถูกต้อง สมาธิที่ฝึกแล้วลืมกายลืมใจเนี่ยเป็นมิจฉาสมาธิใช้ไม่ได้นะไม่มีประโยชน์กับการพ้นทุกข์อะไรเลย หลวงพ่อมาฝึกสมาธิให้จิตอยู่กับเนื้อกับตัว นะเช่นเราหายใจไปจิตไหลไปเรารู้หายใจไปจิตไหลไปรู้ในสุดจิตก็ตั้งมั่นนะเราก็รวมสงบลงไปร่างกายหายไปเลยเหลือแต่จิตดวงเดียวไม่หลงเลยนะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ พอมันถอยออกมาจากสมาธินะมันมีร่างกายขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยเป็นคนละอันกันเพราะเมื่อกี้ไม่มีร่างกายตอนนี้มีร่างกาย เมื่อกี้มีแต่จิตนะไม่มีกายตอนนี้มีทั้งกายทั้งจิตงั้นกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันเนี่ยใจมันตั้งมั่นขึ้นมาแต่ว่าเดินปัญญาต่อไม่เป็น จะมาเจอหลวงปู่ดูลนะท่านสอนให้เดินปัญญา ก่อนจะเจอท่านเนี่ยหลวงพ่อเคยดูกาย ดูร่างกายดูผม แล้วสมาธิมันแรงนะพอดูผมปุ๊บนะผมหายไปเลยสลายไปหมดเลยเหลือแต่หนังศีรษะ ดูหนังศีรษะหนังศีรษะเปิดนะหายไปเลยเห็นหัวกะโหลก ดูหัวกะโหลกอีกทีนะหัวขาดเลยเหลือแต่ตัวดูตัวเนื้อหนังหายไปหมดเหลือแต่กระดูก ดูกระดูกต่อไปนะมันระเบิดเปรี้ยงลงไปนะกลายเป็นเม็ดเล็กๆๆๆนะดูต่อไปอีกนะมันกลายเป็นแสงนะ เป็นแสงวัตถุทั้งหลายเนี่ยแยกออกไปถึงขีดสุดนะกลายเป็นแสงเป็นคลื่นเป็นสิ่งบางสิ่งไม่รู้จะเรียกอะไรไหวๆไป ไม่มีตัวตนอะไรนะแต่เคยฝึกดูกายอย่างนี้แล้วไม่สะใจไม่ถูกจริตรู้สึกตื้นเกินไป เราก็เดินปัญญาต่อไม่เป็นได้แต่ทรงสมาธิอยู่เฉยๆไปเจอครูบาอาจารย์นะตอนหลังๆหลวงปู่สิมอะไรเงี้ยท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ แต่ท่านไม่รู้จักชื่อแต่ท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ผู้รู้ ผู้รู้อะไรผู้รู้สึกตัวไม่ใช่ผู้รู้หวยรู้เบอร์อะไรนะรู้ตัว นะใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นเอง งั้นเวลาที่เราฝึกสมาธินั้นต้องฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ใช่ฝึกลืมเนื้อลืมตัว เกือบร้อยละร้อยของคนที่นั่งสมาธิเนี่ยแค่เริ่มนั่งก็ทำตัวเองให้เคลิ้มละ พอเริ่มนั่งก็เนี่ยเริ่มทำใจซึมๆก่อนเดี๋ยวทำหน้าให้ดู เนี่ยนะทีแรกก็ทำอย่างนี้นะแล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆ นะเนี่ยพอลืมตาขึ้นมานะ อย่างนี้นะโมหะออกมาด้วย แล้วบอกเนี่ยนั่งสมาธิอย่านั่งซะดีกว่านะนั่งแล้วกิเลสแรงกว่าเก่าอีกนั่งแล้วโมหะมากกว่าเก่าอีกพวกหนึ่งนั่งแล้วเครียดนะอย่างดูท้องพองยุบ นะหิวน้ำแล้วจะกินน้ำ ชั่วโมงหนึ่งยังไม่ถึงแก้วน้ำเลยนะ ใจนี่นะมันทื่อๆนะ ถ้าใจหนักใจแน่นใจแข็งใจซึมใจทื่อมิจฉาสมาธินะ